สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ พามาเที่ยวอยู่ British Museum นะครับ พิพิธภัณฑ์ที่ณกรุงลอนดอนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าเราจะมีอะไรกันบ้าง บรรยากาศภายนอกก็จะเป็นเสาโรมันต้นใหญ่ๆเลยครับ สวยครับ คนมาหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับนี่คือประตูทางเข้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ British Museum นะครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ ครับที่ ยี่สิบสาม นะครับ แหม คนมองกันใหญ่เลยฮะ ไม่เคยเห็น iPad หรือไงครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ คนมากเลยครับ ว้าว หลังคาสวยงาม โอ้โห รายตระการตา มี information นะครับ ก็ขายขายหนังสือที่ระลึกก็มีอยู่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดจะใช้หูฟังอย่างเงี้ยครับ ก็จะนะ หูฟังที่มี information อย่างเงี้ยก็อีกประมาณ สี่ ปอนด์ครับ ไม่เอาครับ แพงไปครับ คนหลั่งไหลมานานมาก เปลี่ยนมาใช้เป็นกล้อง iPad แล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพใหญ่ๆ บรรยากาศรวมๆ เสาต้นอะไรครับ อียิปต์ อียิปต์โบราณ เราก็มาเดินดูครับ เราคงไม่เก็บรายละเอียดนะครับ นี่ เรามันหูฟังมันสี่ปอนด์กว่าเลยครับ เรา คงจะแบบเดินผ่านๆดู เฉิดฉายไปเรื่อยๆ เป็นหินแกะสลัก ไปยึดเข้ามาทั้งนั้นแหละครับ คน หินแกะสลักครับ บ้านเราก็มีครับ ปราสาทหินพิมาย แต่นี่เขาเหมือนมีอารยธรรมมาก ก็เป็นหินต่างๆ แกะสลัก ภาพฮะ อู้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  เห็นแล้วว่าเป็นตัวอย่าง เป็นลายสลักภาพหินโบราณ เขาก็ โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก หินแกะสลักนะครับ โอ้โหเป็นห้องเดินยาวๆ ต้องมาใหม่ครับ ต้องมีเวลาเป็นวันๆมาเดินอย่างนั้นดีกว่า นี่เรามาเหมือนมาสำรวจ ก่อนแล้วกัน เขาก็จะบันทึกอะไรครับ ประวัติศาสตร์หรือว่าลักษณะ อารยธรรมเนี่ยครับนะครับ พระภาคไม่ถูกครับ ไม่รู้จะภาคอะไรกัน ดูไปเพลินๆแล้วกันนะครับ เป็นรูปปั้นในสมัยกรีก อะไรก็ไม่รู้ครับ ก็ประเทศอังกฤษครับไปล่าอาณานิคมอะไรมาหมดนะครับเขาก็จะ เอามาเก็บไว้ ไว้โชว์ รูปปั้นกรีกต่างๆอาร์ต ว้าว เป็นใหญ่เลยครับ วิหารโรมันกรีกโรมัน นักท่องเที่ยวมาเยอะนะครับวันนี้วันจันทร์ธรรมดา ดูกันเพลินๆนะ เป็นชิ้นส่วนของหินแกะสลักต่างๆอันนี้มันแค่ชั้นเดียวครับยังเดินไม่ทั่วเลยครับนี่ครับไปทางนู้น ก็จะมี มีเด็กๆมาทัวร์ด้วย ดูต้องติดเลย เสียดายครับเมื่อกี้ที่ วิหารเวสต์มินสเตอร์ครับเราไม่สามารถ ที่จะถ่ายข้างในมากได้อันนี้เป็นอะไรครับ อ่างน้ำเอ้ยนี่เป็นสุสานครับน่าจะเป็นสุสานนะ มีฝาปิด ในเวสต์มินสเตอร์แอบเบย์ครับก็เป็นโอ้โหศพ กษัตริย์อะไรเต็มเลยครับ หรือบางทีเขาฝังศพไว้บนพื้นอย่างเงี้ย ป้าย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 ศพก็จะอยู่แล้วก็เดินเหยียบเดินอะไรได้ครับเขาไม่ถือ เรามาดูภาษาเขานะครับสมัยก่อนก็จะใช้เป็นภาษารูปภาพนะครับบันทึกเรื่องราวต่างๆ ก่อนที่จะเป็นตัวอักษรของเรา ข้างโรงก็จะบันทึกเป็นตัวอักษรต่างๆนานาเราก็แปลไม่ออกครับ นี่จะเป็นเหมือนเขาเอา หินสีมาแปะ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 สลักสลักมาเป็นรูปภาพนะเขาเรียกโมเสก ครับ เจมเมน หินสีต่างๆ สวยงามครับ มันก็เหมือนเหมือนบ้านเราเมืองไทย แต่ที่เอากระจกสีมาประดับเป็นรูปเป็นลายต่างๆนะฮะ เป็นไงครับนี่เคียวโบราณฮะ นี่เหมือนจอบ เชือกที่เขาพัน เลี้ยงวัวนะคนเลี้ยงวัวสมัยก่อน Fisherman ประมงเลี้ยงสัตว์ ต่างๆฮะ ภาพที่บันทึกนะครับว่า คนสมัยก่อน มีการเขาเรียกว่า surveying เพื่อหาที่อยู่อาศัย เป็นภาพบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ ในยุคโบราณเป็นภาพสีมีสีแดงด้วย อย่าเชื่อผมนะบางทีผมก็พากมั่วนะ เพราะเราไม่ได้มีไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยดูภาพชมความงามอย่างเดียว ครับ สมัยโบราณก็จะมีการใช้ระบบแลกเปลี่ยน นะครับ แลกเปลี่ยนนะหมูไปไก่มาครับมีการค้าขายระหว่างกัน มีซิลครับซิล ครับ เครื่องมือต่างๆ ชมกันไปเพลินๆแล้วกันนะครับ
É impressionante como é que eles conseguiram
มีเป็ด Cattle คือการเลี้ยงสัตว์นะครับ ยุคโบราณเขาก็บอกเลย ไม่ใช่เป็ดนะครับ เป็น geese Wealthy Home นี่ก็ประมาณเหมือนว่าแบบนี่เครื่องใช้ไม้สอยครับของคนโบราณ ยุคสมัยนั้นที่แบบ ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะ เครื่องปั้นดินเผาเอ้ย นี่ก็เป็นเครื่องแต่งตัว นี่เป็นเครื่องดนตรีนะฮะ พยายามว่า เมื่อยแล้วครับ เด็กเดินจนเมื่อยนะครับ ขนเครื่องประดับนี่เกมหมากรุกหมากฮอต ว้าว อันนี้ก็เป็น Egyptian นะครับ Funerary นะครับ Archaeology คือโบราณคดีที่เกี่ยวกับ นะครับ ที่เกี่ยวกับกับศพเขานะครับ พิธีกรรมทาง ศพโลงศพต่างๆ ว้าว Hello how are you doing นี่คือโลงศพนะครับ ว้าว นะฮะให้ดูครับ มีรูปมีอะไรสลับไปด้วย เด็กๆตื่นเต้นครับ มามี Say hello นี่คนเจอ อันนี้มัมมี่ หรือเปล่า อ๋อ อ๋อครับ It's future funeral armor หวังว่าไม่ใช่ศพจริงนะ เขาก็จะดองศพไว้อย่างเงี้ย ตามที่เรารู้มัมมี่ โลงก็จะอยู่ภายนอกนะมีฝาปิดนะครับจะดูอย่างเป็นอย่างนี้ นี่คือศพนอนอยู่ ศพแท้หรือศพจริงศพเทียมไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็เป็นศพเด็กกระโลงก็จะเล็กหน่อย มีลายที่สวยงาม เก็บไว้ในสุสาน พีระมิดอีกน้อยนะครับ ที่อังกฤษเขาดีครับเขาจะพาเด็กมาดู museum อย่างนี้เยอะนะครับนะคอร์สเขาก็จะดี แล้วก็จะมีแบบอ่าแบบฟอร์มแล้วเป็นตัวรายงานให้เด็กกรอกบันทึกข้อมูลครับตาม template ต่างๆ รายละเอียดมันเยอะครับ ถ้าคนเขาดูจริงๆวันหนึ่งก็ไม่หมด อันนี้ก็ดู ลักษณะพิธีกรรมทางศาสนาเขา อันนี้ก็เป็นเหมือนโลงศพสำหรับ สัตว์นะครับ ตัวอะไรไม่รู้ครับ ตัวปลาหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ แมว ศพแมวก็อยู่ในนี้แหละครับ นกแก้วหรือไง นกแก้ว ปลา ทำเป็นมัมมี่ไว้ด้วยครับดูละ อันนี้เป็นรูปปั้นนะฮะ Royal Statue ครับ เป็นรูปปั้น จับปูใส่กระด้งเด็กๆ อันนี้มาเจอศพนับร้อยครับ เมื่อกี้ก็ไปเจอที่เวสต์มินสเตอร์มาแล้วครับ ก็มาเจอมัมมี่ที่นี่อีกแล้วครับ มัมมี่ของแท้ของจริงไม่รู้ คิดว่าเป็นของจริงไว้ก่อนครับ นี่ก็คือมัม mummification process นะครับ การทำมัมมี่ของเขาก็เริ่มจากการทาแว็ก ไปที่ตัวศพทั้งหมดนะครับ แล้วก็พันผ้าขาวจากหัวไปตามอย่างนี้นะ จนเสร็จมาอย่างนี้ นี่คือการทำมัมมี่ของเขา ข้างหน้าก็จะเป็นการแกะสลักไม้นะครับ เพื่อให้เห็นว่า อารยธรรมของเขา เรือ นะอันนี้การเกษตรกรรมการเห็นวัวไหมครับ นี่เหมือนครกตำข้าวบ้านเรา อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้มัมมี่ของจริงครับ วัวปีของจริงให้เห็นด้วยครับ พิจารณาอสุภะเอากันนะครับ แล้วศพก็จะถูกเหมือนเหมือนดองมีน้ำยาแว็กเคลือบไว้ครับ ก็จะมีกลิ่นนิดหน่อย มันเป็นทั่วไป อารยธรรมยุคต่างๆ เมโสโปเตเมีย Ancient Levant อ๋อ สู้มัมมี่เมื่อกี้ไม่ได้ครับ พี่คนนี้เขานั่ง กดเคาน์เตอร์นะครับ เช็คว่าคนเข้าห้องนี้กี่คนกี่คนนะครับ นับจำนวนคน คงเป็นงานที่น่าเบื่อครับ นั่ง ไม่มีอะไรจะทำ ใช้ไม้สอยต่างๆ เครื่องประดับ อันนี้ก็เป็นทางพวกทางยุโรปนะครับ โซนยุโรปแล้ว ของไม่ค่อยมีครับ ของไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะเป็นพวกอาวุธสนิม อาวุธสมัยก่อนเป็นอาวุธโลหะเลยนะดาบเนี่ยดู โต๊ะหมากรุก คิงมีอะไรมามีม้ามีเมอร์ ยุคโบราณ ตัวอย่างนี้ วาย ยุคโบราณ รู้สึกเป็นกีตาร์โบราณนะเหมือนจะเหมือนคล้ายไวโอลินเลย เห็นเขาบอกว่าเขียนคำอธิบายว่าเป็นกีตาร์นะครับ หรือไวโอลิน อันนี้คือโฉมหน้าเหรียญของ ลอนดอนเกมนะครับ โอลิมปิกที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ จัดขึ้นที่ลอนดอนโซนนี้ก็เป็นโซน Mechanical Clock นะครับ คลาสสิกครับ แล้วก็มีเสียงระดังระฆังดังกิ้ง ห้องนี้ก็จะมีนาฬิกาทั่วๆไป ไม่ใช่อ๋อ อ่ะ อันนี้ดูให้มันเหมาะกับเรานะครับ วิศวะ เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ครับ โบราณคดี นาฬิกา mechanic โอ้โห เนี่ยฮะใช้เป็นเฟืองหบกันไป นาฬิกาโบราณโบราณ เด็กสนใจครับ นี่ก็จะเป็นนาฬิกาแบบ เห็นไหมครับ แสงไม่ได้มันแสง ก็จะเป็นนาฬิกาที่แบบพกพาแขวนคอเปิดตลับออกมาเป็นดูนาฬิกาได้ เป็นรวบรวมเครื่องปั้นดินเผาสิ่งของต่างๆนะครับในช่วง ของทวีปยุโรปนะครับในศตวรรษที่ สิบห้า ถึงศตวรรษที่ สิบแปด ก็โมเดิร์นขึ้นมาหน่อยนะ สมัยใหม่ละ จานชามเครื่องปั้นดินเผาเซรามิก เกิดขึ้นแล้วก็จะมีให้ดูกันไป ฮัลโหล คนแถวนี้ก็งงครับ แหมเห็นเราเด็กหัวดำเอเชียถือ iPad ตัวใหม่ครับ เด็กๆก็ตื่นเต้นครับ iPad iPad โอ้ เห็นเราเป็นตัวประหลาดไปเลยนะฮะ ด้านกรีกเลยนะ กรีกอามอ อารยธรรมกรีกแล้วก็โรมันนะมีอิทธิพลมากครับ ของเขาทั้งนั้นเลยนะครับ อังกฤษเอามาตั้งโชว์ พิพิธภัณฑ์นี้น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปแบบอาร์ตๆนะครับ มาถ่ายรูปปั้น ถ่ายรูปของรูปปั้น รูปภาพต่างๆ ศิลปินสมัยก่อนก็แบบ สร้างได้มีมิติมาก มันก็คงจะเหมือนไอ้ตอนนั้นนะครับ ที่ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์